เขาคือแฟนเก่าของน้องเฟื่องจริงใช่ไหมคะ
ผมคงต้องตอบตามตรงนะครับ ว่าข่าวที่ถูกนำเสนอทั้งหมด เป็นเรื่องจริง ผมชอบผู้ชายครับ
จริงได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
แซ่บ
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ไม่น่าเชื่อ
นะ
ผมเคยคบกับเพื่อนสมัยมัธยมจริงๆส่วนผู้ติดตามที่ผมขอให้เขามาช่วยงานนั้นผมไม่ได้โกหกนะครับ เขามาช่วยงานผมจริงๆ แล้วเราก็คบกัน แต่ผมไม่อยากให้พวกคุณไปตามสืบเรื่องของเขานะครับ เพราะเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ
ทำไมถึงตัดสินใจออกมาพูดความจริงอะคะ
ผมคิดว่าปฏิเสธไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับ ยังไงทุกคนก็เชื่อว่าข่าวที่ออกมาเป็นเรื่องจริง แล้วทุกคนก็จะตามมาคาดคั้นผม ตามสืบกันจนได้ สู้ฟังความจริงจากปากผมไปเลยดีกว่า ผมหวังว่างานแถลงข่าวในวันนี้จะทำให้ทุกคนพอใจนะครับ ผมให้ทุกอย่างไปแล้ว และจะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้อีก ผมขอแค่อย่ายุ่งกับแฟนผม กับครอบครัวผม ผมขอแค่นั้นครับ
แถลงวันนี้คือเป็นการขอโทษใช่ไหมครับ
ผมขอโทษในกรณีที่ผมและคนใกล้ตัวผมออกมาโกหกว่าผมไม่ได้ชอบผู้ชายครับ ผมขอโทษแทนกลุ่มแฟนคลับ ที่ออกตัวปกป้องผม ขอโทษที่ต้องทำให้เสียหน้านะครับ แต่ผมไม่ขอโทษ เรื่องที่ผมชอบผู้ชายครับ
เอา
เอา เอา
ทำไมล่ะครับ
ทำไมเป็นงั้น
คุณเคยขอโทษใครเพราะเป็นผู้ชายแท้ๆไหมล่ะครับ
เฮ้ย กูได้แล้ว
แล้วคนที่ชื่อสลุดล่ะคะ เขาเป็นใครเหรอคะ
สรุตคือเพื่อนมัธยมที่ผมเคยคบครับ เขาคือรักครั้งแรกของผม ถ้าเขาดูไลฟ์นี้อยู่ ผมอยากจะขอบคุณเขาครับ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่เราสับสนกับชีวิตมาก ทั้งเรื่องเรียน เรื่องครอบครัว และก็เรื่องอนาคต แต่ผมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นได้ เพราะผมมีเขาครับ
เฟื่องเตะบอลเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ แต่ผมอยากจะบอกเขาว่า ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากจริงๆ